โอ้โหได้อีกแล้วครับตัวนี้ใหญ่แน่ เริ่มเริ่มเจอ เจอที่ดีแล้ว ที่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกท่องบ้านๆนะครับ ก็ วันนี้นะครับมาหาปลากัดนะฮะ สำหรับผมนะฮะใช้วิธีการช้อนแล้วก็การหาวอดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไปดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ตรงนี้ที่สวยนะ ไม่มี หมวดก็ไม่เห็นนะครับ
หากสังเกตน้ำนะครับปลากัดที่ได้นะครับจะสีไม่เข้มนะครับ แต่ปลากัดที่นี่ตัวใหญ่มากครับ บริเวณที่ผมหาครับจะเป็นบริเวณที่น้ำตื้นๆนะครับ โดยปกติปลากัดจะก่อวอดที่น้ำตื้นๆนะครับ หรือไม่ก็เป็น เวิ้งหลุมอะไรประมาณนี้ครับปลากัดจะก่อวอดนะครับ จุดที่ผมหาปลากัดนะครับ เป็น พื้นที่ตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปลากัดที่ได้นะครับ เป็นปลากัดป่าอีสานหน้างูนะครับผม ผมไปช้อนปลากัดก็ ไม่ได้เตรียมอะไรไปครับ ผมแนะนำให้ใช้รองเท้าบูทนะครับ หรือไม่ก็เป็นรองเท้ากันน้ำนะครับ เพราะว่าหอยเชอรี่เยอะมากครับ ส่วนอุปกรณ์การช้อนนะครับ เป็นตะกร้านะครับ ผมซื้อที่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะครับ ในราคา ยี่สิบห้า บาทครับ แข็งแรงดีครับ ใบใหญ่นะครับ ง่ายต่อการช้อนนะครับ
โอ้ยหายไปไหนหมดเนี่ยปลากัด
ผมลองพยายาม หาวอร์ดนะครับ หลุมตรงนี้นะครับ น่าจะมีวอร์ดมากครับ แต่ไม่มีนะครับ
นี่ที่สวยนะ ลุ้นกันครับ
ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะว่าเราจะได้ปลากัดป่าอีสานไหมนะครับ
กิมครับ
แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้ได้ปลากิมไปแล้วนะครับ สังเกตเสียงหายใจผมนะครับ หายใจแรงมากครับเพราะเหนื่อย อากาศร้อนนะฮะ ผมกลับมานะครับ หน้าผมดำหมดเลยนะครับ
สวยนะครับ ลองช้อนดูครับ
ที่ช้อนได้นะครับก็
ไม่มีครับมีปูครับ
ลูกปูเยอะมากนะครับ เหมาะที่จะทำเป็นจะพาไปทำเป็นเหยื่อ ตรงเบ็ดนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ปลาช่อนเยอะมากครับ ผมได้ยินเสียงไล่จับเหยื่อ เสียงดังมากเลยครับ ลองสังเกตสีของน้ำนะครับ จะเป็นสีขุ่นๆนะครับ เพราะน้ำเนี่ยผันมาจากนาข้าวข้างๆนะครับ แล้วก็ทำให้สีของปลากัดนะครับ ไม่เข้มเหมือนสีน้ำที่มีการหมักหมมของซากพืชนะครับ ส่วนสาเหตุที่มาหาปลากัดป่านะครับทำไมไม่ไปซื้อปลากัดตามร้านขาย
อืม
ปลานะครับ
มีฮะ
ก็เพราะว่าปลากัดป่านะครับเป็น
ตรงนี้ที่สวยลองดู
เอกลักษณ์มากเลยครับสำหรับแต่ละพื้นที่นะครับ มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ เวลาผมเดินทางไปไหนนะครับ ผมก็จะพยายามหาแหล่งน้ำนะครับสำหรับหาปลากัดนะครับ เป็นความท้าทายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปเจอปลากัดตัวที่มันสวยๆนะครับ เป็นอะไรที่มันตื่นเต้นมากเลยครับ
ที่สวย ไม่เห็นเลย บริเวณตรงนี้ที่หญ้าแน่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองช้อนดูครับ จะหาวอร์ดก็ไม่เห็นวอร์ดนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีช้อนนี่แหละฮะ ไม่เห็นตัวปลากัดเลย นี่ครับได้หนึ่งตัวนะฮะ
สังเกตนะครับปลากัดนี่ตัวนี้นะครับ สีจะไม่เข้มนะครับ
มันลายนะฮะ ไปแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ผมก็เลยปล่อยไป
ก็เลาะหาไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณริมหัวนานะครับ บริเวณน้ำตื้นๆครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมครับ ก่อนที่ผมจะมานะครับ ก็ฝนตกนะครับทำให้น้ำมันเอ่อล้นมาบริเวณนี้นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากเลยครับสำหรับการที่ปลากัดจะเกาะวอร์ด นะครับ แต่ก็ไม่เจอวอร์ดนะครับ บริเวณนี้ที่สวยมากนะครับ มันน่าจะมีมากๆเลยครับ แต่ก็ไม่มีนะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะได้เจอตัวสวยๆนะครับ มาชื่นชมครับ
นี่ที่สวยนะฮะ
ถ้าลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีเป็นหลุมๆอยู่นะครับ ก็ มันน่าจะมีวอร์ดปลากัดนะครับ แต่ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีสักวอร์ดเลยครับ
ปลาหมอใหญ่มากอะ
สิ่งที่ให้สังเกตนะครับ ตรงไหนที่มันมีปลากริมนะครับ มักจะมีปลากัดอยู่ด้วยเสมอนะครับ ให้พยายามหาไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณตรงนี้เป็นที่เหมาะมากเลยครับ ที่ปลากัดจะอาศัยอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับได้แล้วครับ
ได้ตัวเมียนะครับ ปูครับ โอ้โหได้ตัวผู้อีกแล้วฮะ ตัวผู้นะครับ โอ้โหได้อีกแล้วครับตัวนี้ใหญ่แน่ เริ่มเริ่มเจอ เจอที่ดีแล้ว นี่ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่
บริเวณตรงนี้นะครับผมจะเจอปลากัดหลายตัวนะครับ แล้วก็น้ำบริเวณนี้ก็จะเริ่มมีความใสนะครับปลากัดก็เริ่มจะมีสีนะครับ
แข็งแรงมากครับ
ก็ฝากตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ติดตาม อีพีต่อไปด้วย